สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเมนูต้มส้มปลาทูสดยอดมะขามอ่อนกันนะคะ วัตถุดิบก็มี เนื้อปลาทูสดค่ะทำความสะอาดแล้วก็ตัดครึ่งค่ะ แล้วก็ยอดมะขามอ่อนค่ะ แล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ขมิ้นแต่งสีนิดนึงค่ะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกนิดนึงค่ะ แล้วก็อ่าพริกแห้งคั่วค่ะ แต่งสีนิดนึง แล้วก็พริกสดค่ะ เครื่องปรุงก็จะมี อ่าซอสปรุงรส แล้วก็เกลือป่นค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ
น้ำเดือดเราก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปค่ะ จากนั้นใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ เดี๋ยวเราจะกรองเครื่องต้มยำออกนะคะ จะทำให้สะดวกในการกิน เราต้องการกินแค่เครื่องต้มยำแค่นั้นเองค่ะ
จากนั้นก็ลดไฟ อ่อนนะคะ แล้วก็เราจะนำเนื้อปลาลงไปค่ะ เนื้อปลาจะได้สวยไม่แตกค่ะ เราต้องใช้ไฟอ่อนค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ยอดมะขามค่ะ ปรุงรสอีกครั้งด้วยเกลือแล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ แต่งหน้าด้วยพริก แห้งคั่วค่ะ
พร้อมทานแล้วค่ะ ต้มส้มปลาทูยอดมะขามอ่อน
ปีเลยเหรอ?